เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนชาว ซี เอส ไอ แล้วก็คนที่แวะเวียนผ่านไปมานะครับ ก็ผมผมวันนี้ผมดูรายชื่อวิทยากรแล้วก็น่าสนใจมากนะครับเพราะเป็นแฟนๆ ของหลายคนยังแอบอยากฟังเลยกะว่าเดี๋ยวคงต้องมาฟังทุกๆเทปนะครับ เดี๋ยวมีเฮียเหลียนเนี่ยเมื่อกี้คุยกันแล้วเฮียเหลียนบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นแกเขินๆนิดนึง แกเป็นคนแบบค่อนข้างจะอาจจะอาจจะพูดไม่เก่งนะครับ แต่ความรู้แน่นนะครับ ผมอาจจะมาช่วยแกสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆ แล้วก็โหมีคุณเผ่านี่ก็เก่งนะครับ อ่า Mister Messenger นี่ผมก็ฟังแกประจำนะครับ ของของไอตัว finnomena Live นะครับ แล้วก็อาจารย์คุณหยงก็เป็นเซียนเทคนิคก็อาจจะโอ้โหเรียนรู้ครบเลยว่าจะดูกราฟยังไง จับจังหวะยังไง แล้วก็พี่มนูนะครับ ซึ่งเป็นเหมือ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 น quant นิดๆ แต่ว่าเป็นคนมีความรู้เรื่องยาเรื่องโมเดอร์นาเรื่องไฟเซอร์เยอะมาก เพราะเป็นอดีตผู้บริหารไฟเซอร์ประจำประเทศไทยนะครับ ใครมีปัญหาหรือมีคำถามเกี่ยวกับหุ้นยาเนี่ย พี่มนูก็เคยเชียร์ซื้อโมเดอร์นาไปตั้งแต่ตอนผมเข้าใจว่าน่าจะกำไรสักสองเท่าหรือเท่าเท่ากว่าอะไรเงี้ยนะครับ มันขึ้นมาแล้วล่ะ แต่พี่มนูก็บอกเฮ้ยมันยังมันยังไปได้มันยังน่าสนใจอะไรเงี้ยนะครับ คร่าวๆเนี่ย ผมอาจจะเล่า background ก่อน เพราะหลายคนเข้ามาเนี่ย อาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะลงทุนต่างประเทศต้องไปลงด้วยเหรอแต่ทุกคนที่เข้ามาซื้อสัมมนาหรือมาฟังสัมมนาเนี่ยคงมีใจคิดอยู่แล้วแหละว่าเฮ้ยก็อยากอยากไปเนาะมันก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ก่อนอื่นก็คงต้องมาตั้งคำถามแบบเดียวกันก่อนว่าใครนะครับเป็นคนที่ต้องไปลงทุนต่างประเทศ หรือทำไมต้องไปลงทุนต่างประเทศ ถ้าเอาตัวผมเป็นเกณฑ์เนี่ยผมเริ่มมาลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยตอนปีประมาณ สองพันแปด นะครับ ปี สองพันแปด เนี่ยผมลงทุนก็เจอวิกฤต Hamburger Crisis หุ้นก็ลงไปเยอะใช่ไหมครับ เราลงทุนเสร็จก็ทั้งหมดเราก็อยู่ในหุ้นไทยเงินทั้งหมดเราอยู่ในหุ้นไทยมันก็เสียหายเยอะมาก พอปี สองพันเก้า สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เนี่ย ช่วงประมาณต่อ สามสี่ ปีหลังจากที่มันฟื้นตัวจากวิกฤตเนี่ยพอร์ตการลงทุนมันก็ฟื้นตัวได้ดีมากและฟื้นตัวได้เร็วมาก แต่ปัญหามันก็เริ่มเกิดแถวๆนั้นนะครับ เราก็รู้สึกว่าเอ้ยตลาดหุ้นไทยมันเริ่มแพงหรือเปล่า อัตราการเติบโตที่รุนแรงมากๆ อย่างเช่นเราชอบพูดกันว่า อี พี เอส ตลาดเราจะโตเฉลี่ยปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเอามา track จริงๆ แล้วเราหักเรื่องผลของเวลาเกิดวิกฤตและดีดกลับมาแรงๆ ในปีที่ฐานต่ำฐานสูงมาหักกันไปแล้วเนี่ย จริงๆ มันก็โตได้แบบไม่ค่อยน่าดึงดูดใจ ไม่ค่อยน่าตื่นเต้น ตอนนั้นก็มีกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ผมเคารพและนับถือเป็นอาจารย์ผมแหละ เป็นคนที่สอนผมลงทุนหุ้นไทย ผมก็มาจากไม่ค่อยรู้เรื่อง เราเรียนหนังสือก็น้อย แต่คนพวกนี้เขาเก่ง เราเชื่อถือแล้วว่าหนึ่งในห้าประเทศไทยคนนี้มันเก่งมาก เก่งสุดๆ เขาบอกเขาไปลงทุนต่างประเทศนะ มันดีมากเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างหุ้นที่เขาไปลงทุนกันมาเล่าให้ฟังสักหนึ่งตัว เป็นเรื่องของความเสี่ยงว่า เฮ้ย มันมีแต่ด้านดีด้านไอ้นี่หรือเปล่า สรุปว่าตอนนั้นที่ไปลงทุนเนี่ยก็เสียหายนะครับ แม้ตอนนั้นพอร์ตการลงทุนยังไม่ใหญ่มากเนี่ย แต่ก็เสียหายเป็นเงินที่เยอะพอสมควร เพราะขาดทุนไปเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่นานนักนะครับ ก็ไปลงหุ้น China Biotech เดี๋ยวผมผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ถ้าถ้าใครนะครับอยากลงทุนในหุ้นจีนเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าเคสพวกนี้ต้องไปศึกษาต้องไปดูว่าดูได้ที่ไหนอ่า Netflix นะครับ Netflix ก็จะมีหนังเรื่องน่าน่าจะเป็น China Hustle หรือเปล่าผมไม่แน่เดี๋ยวผมจะให้น้องอาร์มพิมพ์ให้อีกทีนะครับ เป็นซีรีส์เกี่ยวกับการโกงของหุ้นจีนของธุรกิจในจีนนะครับ ที่ทำธุรกิจปลอมมั่งหลอกมั่ง แล้วก็เอาไปจดทะเบียนที่ตลาดหุ้นอเมริกา แล้วก็หลอกขายคนทั่วโลกนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่มีธุรกิจ แต่เดี๋ยวเราจะมาเล่าตัวอย่างให้ฟังนะครับคร่าวๆ แต่มาเกริ่นก่อนว่า ทำไมต้องลงทุนต่างประเทศนะครับ สำหรับผมเนี่ยวันนั้นย้อนมาจนวันนี้จริงๆสิ่งที่คิดว่าทำไมต้องไปลงทุนต่างประเทศก็คือว่าทางเลือกในการลงทุนเนี่ยมันมันมากกว่าการแบบเยอะมากๆนะครับ อย่างเมืองไทยเนี่ยเราก็จะมีแต่ธุรกิจเก่าๆเนาะค้าปลีกโรงพยาบาล อสังหาริมทรัพย์ นิคมอุตสาหกรรมใช่ไหมครับหรืออะไรพวกนี้ที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันก็มันก็ไม่ได้แย่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะครับแต่พอไปฟังหุ้นต่างประเทศทีไรเนี่ยเราจะเจอหุ้นแบบ Google โอ้โหเขากำลังจะทำ นวัตกรรมใหม่ทำ เอ ไอ ทำรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยตัวเองทำระบบนู่นระบบนี่ที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันน่าตื่นเต้นเนาะมันมันน่าจะดีมันน่าจะแบบเออน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือหรืออาจจะเห็นเทรนด์การบริโภคสมัยใหม่ๆนะครับที่ ต่างประเทศมีแต่ไทยยังไม่มีณณเวลาตอนแรกผมก็เคยคิดแบบนี้นะครับเช่น อาจจะ เขาเรียกไงอาจจะมีสื่ออินเทอร์เน็ตที่เข้ามาก่อนและอีคอมเมิร์ซเข้ามาถึงก่อนแต่วันนี้ถ้าถามวันนี้ว่าโอ้โหอีคอมเมิร์ซบ้านเรากับบ้านเขาต่างกันเป็นยังไงเนี่ยบ้านเราก็เติบโตแรงใช่ไหมครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นผู้ประกอบการคนไทยอาจจะเติบโตจากผู้ประกอบการคนจีนที่มาแข่งขันกันอย่างเช่นอ่า Lazada Shopee อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็แรกๆอย่างแรกเลยที่ผมว่าได้ประโยชน์สุดๆเลยเนี่ยก็คือทางเลือกในการลงทุนที่มีมากกว่าบางครั้งเนี่ยการลงทุนเนี่ยถ้าเราเชื่อ Warren Buffett หรือ Charlie Munger เนี่ยเขาบอกว่าอย่าลงทุนในหุ้นที่ไม่เข้าใจมันนะฮะ หลายคนบอกเฮ้ยถ้างั้นไม่ควรไปต่างประเทศดิต่างประเทศนี่ไม่เข้าใจสุดๆเลยความจริงแล้วมันไม่ใช่นะสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าความเข้าใจในหุ้นหรือเข้าใจในธุรกิจแต่ละตัวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่ามันเป็นคนสัญชาติไหนมันเหมือน ผมจะเปรียบเทียบไงให้เห็นภาพถ้าท่านมีแฟนเป็นคนต่างประเทศเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเข้าใจคนต่างประเทศน้อยกว่าคนไทยใช่ไหมครับมันอยู่ที่ว่าเราใกล้ชิดหรือเราเข้าใจ พฤติกรรมเขามากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าการลงทุนในหุ้นถ้าเราจะหาหุ้นที่เราเข้าใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ้นต่างประเทศหรือหุ้นไทยเนี่ยถ้าเราเป็นลูกค้าหรือเราเป็นสมาชิกเขาอยู่เราใช้บริการเขาอยู่ทุกวันเนี่ยเราอาจจะเข้าใจมากกว่าหุ้นไทยบางตัวก็ได้เช่น อ่า Facebook ใช่ไหมครับ ตื่นเช้ามาใครเขาบอกว่ายังไงนะครับ ตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่เราจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วดูก็คือ Facebook กับ Instagram แต่เพื่อนๆนักลงทุนสมัยก่อนก็บอกเออใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนฉันก็อย่างนี้แหละ ตื่นเช้ามาฉันก็หยิบเอ่อโทรศัพท์มาเช็ค Facebook เช็ค Instagram แต่ตั้งแต่มีตลาดคริปโตเคอเรนซีใช่ไหมครับ ตื่นเช้ามาเราเช็คอะไรครับ เราเช็คราคาบิตคอยน์ก่อนอะไรประมาณอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยพอเราเป็นลูกค้าของ Facebook เป็นลูกค้าของ Instagram เป็นลูกค้า Twitter หรือเป็นลูกค้าของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างเช่นผมก็แล้วก็ได้ ผมเนี่ยหุ้นต่างประเทศตัวแรกที่ผมไปลงทุนหลังโควิดเนี่ยคือหุ้นเสี่ยวมี่ ถามว่าผมรู้จักเสี่ยวมี่ดีแค่ไหน ในบ้านผมเนี่ยผมซื้อโทรศัพท์มือถือเสี่ยวมี่มาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบกว่าเครื่อง ซื้อแจกบ้างซื้อใช้บ้างเลิกแล้วก็ให้คนอื่นเขาบ้าง เพราะนั้นถามว่าเรารู้จักวัฒนธรรมความคิดแนวคิดหลักของการทำธุรกิจเสี่ยวมี่ว่าอ๋อเขาต้องการขายของดีราคาถูกมากๆเนี่ยรู้เลยนะฮะก็รู้ว่าไอ้แนวคิดแบบนี้ถ้าเขาทำแล้วจะขยาย global ขายไปทั่วโลกเนี่ยสำเร็จแน่ๆ และตอนที่ผมซื้อนี่เหมือนจะเข้าไปแค่หกสิบประเทศทั่วโลก วันนี้อาจจะเก้าสิบกว่าประเทศ แต่จริงๆก็ยังมีรูมให้ขยับไปอีกเยอะ แล้วในแต่ละประเทศที่บอกว่าเก้าสิบประเทศที่เข้าไปเนี่ย อาจจะไม่ได้เข้าไปเองทั้งหมดนะครับ เป็นลักษณะรูปแบบ dealer บ้าง ยังไม่ได้ไปลุยเต็มตัวบ้าง ซึ่งถ้าเขาลุยเต็มตัวเนี่ย โอกาสที่จะเกิดมันก็จะสูงอย่างเงี้ย ผมก็อาจจะบอกได้ว่าผมมารู้จักหุ้นเสี่ยวมี่ดีกว่าหุ้น โรงงานผลิตพลาสติกบางแห่งอีก เพราะผมไม่รู้เลยตั้งแต่กระบวนการผลิตพลาสติก ลูกค้าเขาเป็นใครสินค้าเขาดีไหม คู่แข่งเขา แข็งแรงขนาดไหน ใช้แล้วลูกค้าจะเลือกของเขาหรือเลือกของคู่แข่งอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนั้นก็เป็น issue ที่หนึ่งก็คือทางเลือกในการลงทุนที่ match กับความรู้ความเข้าใจของเรา ถ้าเรามีความเชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยี เราก็อาจจะวิเคราะห์หุ้นเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันได้ดี เพราะหรือถ้าเกิดเราเป็นคนที่ชอบเล่น gadget เราอาจจะสามารถวิเคราะห์หรือศึกษาหุ้นที่เป็น gadget ต่างประเทศได้ดีกว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ามันก็จะเพิ่มโอกาสเพิ่มทางเลือกในการลงทุน เราไม่ต้องไปลงทุนในสิ่งที่เราไม่เชื่อ หรือเราไม่ต้องไปลงทุนในสิ่งที่มันไม่มีการเติบโตที่มากพอเมื่อเทียบกับ พี อี เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับว่าหุ้นไทยถ้าเทียบกับหุ้นต่างประเทศแล้วเนี่ยมันประมาณยังไงนะครับ แต่อันนี้เป็นแนวคิดก่อนนะครับ แล้วก็ เรื่องที่สองที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์ แต่อาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์มากนักสำหรับ นักลงทุนโดยทั่วไปแต่เราคิดยาวๆไปก่อนว่าเรามาลงทุนทุกคนแล้วกะว่าเราจะร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับ มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านอะไรอย่างที่นักลงทุนเก่งๆเขาทำกันไอ้เวลาเรามีเยอะๆเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องนะครับ เวลาสภาพคล่องไม่ดีเหมือนอย่างทุกวันนี้สมมุติเราอยากซื้อหุ้นบางตัวในประเทศไทยเนี่ยตอนที่เขายังไม่เล่นกันหรือว่าเราเห็นว่ามัน under value เนี่ยสภาพคล่องตรงโซนต่ำๆเนี่ยบางทีมันมีอยู่ที่วันละประมาณล้านถึงสองล้านบาท สมมุติว่าเราอยากซื้อไม่ได้เยอะยี่สิบล้านบาทสมมุตินะฮะ โอ้โห คุณซื้อมันซื้อขายวันละสองล้าน ถ้าคุณซื้อไปล้านหนึ่งบางทีราคามันก็มีการเคลื่อนไหวละ มันก็มีคนสนใจมีคนเข้ามาเข้ามาซื้อซื้อขายแข่งกับคุณละ กว่าคุณจะซื้อครบ ยี่สิบ ล้านเนี่ย บางทีจากจุดที่คุณมองเห็นจากจุดที่คุณ valuation ได้เนี่ย ไปจนถึงจุดที่คุณซื้อครบเนี่ย อาจจะห่างกันไป ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ มันก็จะทำให้ gap หรือ upside เราเนี่ยน้อยกว่า อันนี้ก็เรื่องที่หนึ่งในเรื่องของประเด็นเรื่องสภาพคล่องนะครับ เรื่องที่สองในประเด็นสภาพคล่องก็คือว่าอ่ะสมมุติซื้อได้ไม่มีใครสนใจเลย เราซื้อมาของเราแล้วเราก็ซื้อได้จนครบที่ราคาที่เราต้องการโดยที่ราคาไม่ขึ้น แต่พอถือถือไปเราเกิดเปลี่ยนใจ เกิดเรามีข้อมูลบางสิ่งบางอย่างกระทบเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดผิดว่ะ เราต้องขายออกมาแล้ว โอ้โห ตอนซื้อบอกแอบซื้อแอบซื้อยังมีปัญหาใช่ไหมครับ สมมุติว่าหุ้นมีสภาพคล่องวันละล้านสองล้านเราถือหุ้นอยู่ยี่สิบกว่าล้านแล้วเราคิดผิดเนี่ย กว่าจะออกมาได้บางทีมันก็ กดไอ้ตัวราคาลงไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้เราเสียหายในการลงทุนนั้นเนี่ยได้ง่าย เพราะฉะนั้นสภาพสภาพคล่องในการลงทุนเนี่ยนับวันจะมีมีมีประเด็นมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนมานานแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ สิ่งสิ่งสำคัญว่าจะไปที่ไหนไปเมื่อไหร่หรือไปตรงไหนเนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่องที่ พูดยาก พูดยากมากนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยก็กลับไปที่เดิมก็คือว่าเราเราต้องรู้ว่ามูลค่ามันคือเท่าไหร่ เราเข้าใจมูลค่าของมันมากน้อยแค่ไหน เราเข้าใจตัวเร่งในการลงทุนมากน้อยแค่ไหน เราถึงจะตอบได้แล้วเราจะมาจัดสรรได้ว่า เอ้ย ตอนนี้หุ้นที่นี่น่าสนใจกว่าหุ้นที่นั่น อย่างเช่นเมื่อ สี่ห้า เดือนที่แล้วนะครับ หุ้นจีนก็ลงมาเยอะ อาลีบาบาก็ลงจาก สามร้อย กว่าเหรียญนะครับ ลงมาเหลือ สองร้อย ต้นๆ ตรงจังหวะ สองร้อย ต้นๆ เนี่ย คนก็สนใจกันเยอะมาก ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เอ้ยสนใจน่าน่าซื้อนะครับ ผมซื้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไปนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไอ้วันที่ สองร้อย กว่าเนี่ยก็คิดนะฮะ ก็สนใจ แต่ เราก็เอ๊ะ มูลค่ามันจะเป็นยังไง มันลงมาเพราะอะไร มันลงมาเพราะเรื่อง regulator ว่ารัฐบาลจีนจะมาควบคุมนู่นนี่นั่น มันจะกระทบขนาดไหน อ่ะแน่นอนข้อมูลข่าวสารพวกนี้ทำให้เราไม่มั่นใจกับมูลค่าของอาลีบาบาในระยะ หนึ่งถึงสอง ปีหรือ สาม ปีที่เราจะถือครองใช่ไหมครับ ก็ต้องมีการ เช็คและ ผมก็เช็คไปเช็ค มาก็โชคดีเจอเฮียเหรียญเฮียเหรียญก็บอก ให้รอก่อนอย่าเพิ่งซื้อนะ อ่า เดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายเราจะมาถามเฮียเหรียญว่าแล้วตรงเนี้ยวันนี้ลงมาเท่าไหร่นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือบางจังหวะ อ่า ในเดือนสองเดือนข้างหน้า อาจจะลงมาที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย มันซื้อได้หรือยังอะไรเงี้ยนะครับ อ่า อย่างอาลีบาบาเนี่ย เดี๋ยวผมก็เคยเคยคุยในหลายเวที เดี๋ยวอาจจะเป็นยกเป็นตัวอย่างเป็นหุ้น super stock ที่ผมคิดว่าอาจจะได้นะครับ แต่แค่เรารอจังหวะแล้วราคาที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หุ้นนอกข้อดีข้อหนึ่งสำหรับผมก็คือ ผมรู้สึกว่าถ้าเราเลือกหุ้นที่ดีนะครับ แล้วเราไม่ได้เข้าไปเก็งกำไรเนี่ย ความผันผวนเนี่ย มันจะต่ำกว่า แล้วก็ผลตอบแทนในการลงทุนระยะยาวเนี่ยมันจะสูงกว่า เวลาเรามองเนี่ยผมไม่ได้คิดไปเองนะครับ ผมเคยลองเปรียบเทียบในหลาย ๆ อุตสาหกรรมเอามาเทียบกันเนี่ยโอ้โหเวลาเราถือยาวๆจริง ๆ เนี่ยมันเหมือนหุ้นนอกรันเวย์มันยาวครับ เวลาเขาทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จ เขาสามารถจะขยายไปได้ไกลแบบไกลมากๆอ่ะไกลกว่าที่ไกลกว่าที่ผมคิดเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ share screen นะครับ น้องอาร์มครับ ผมขออนุญาต share screen ได้ไหมครับอ่ะยังแชร์ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมพูดไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ
เรียบร้อยครับพี่มีแชร์ได้เลยครับ
อ่ะได้ได้แล้วนะได้แล้วอ่ะโทษทีครับ ขึ้นไหมฮะ
ขึ้นครับพี่
โอเคผมไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊กนานแล้วนะเนี่ยก็คร่าวๆนะครับเนี่ย market cap ของหุ้นทั้งโลกเนี่ยมันก็ใหญ่มากนะครับ จริงมันมีตั้ง ห้าสิบหก trillion นะครับ ห้าสิบหก ล้านล้านเหรียญนะครับ ถ้าเราลงทุนแต่ในประเทศไทยเนี่ยมันก็อาจจะประมาณ ห้าหก แสนล้านเหรียญครับก็เล็กมากนะครับ เทียบกับ market cap ทั้งหมด เทียบกับโอกาสในอนาคตนะครับ เราจะเห็นว่าเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็ไปอยู่ในจีนบ้าง อเมริกาบ้างนะครับเนี่ยอเมริกาก็จะเห็นว่าแค่เฉพาะอเมริกาที่เดียวเนี่ยเราเอาสองสามตลาดมารวมกันเนี่ยก็ยี่สิบกว่า trillion แล้วเกือบจะเกือบจะห่างครึ่งนึงไปไม่เยอะละเซินเจิ้นก็ยังเล็กอยู่เมื่อเทียบกับเศรษฐกิจหรือ Impact ที่เขาสร้างให้กับธุรกิจนะครับ เพราะฉะนั้นจริงส่วนตัวผมเวลามองจากภาพนี้แล้วเนี่ยด้วยความที่ว่าคิดจากหลายๆมุมแล้วเนี่ยหุ้นอเมริกาเนี่ยผมคิดว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจ มีนวัตกรรมที่ดีนะครับ มีเรื่องแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาที่ทำให้เราว้าวนะครับ มี wow effect ตลอดเวลา แต่ความสนใจของผมที่มีน้อยกว่าก็คือผมรู้สึกว่าก็เหมือนกับหลักการลงทุนแบบ วี ไอ แหละ ทุกคนเห็นทุกคนพูดถึงมีบทวิเคราะห์เต็มไปหมดเนี่ย โอกาสที่เราจะได้ผลตอบแทนที่มากกว่าความคาดหวังเนี่ยมันมันน่าจะน้อยลงในทางทฤษฎี ผมก็เลยมองว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดถ้าเกิดอเมริกาเนี่ยมี จี ดี พี อยู่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ล้านล้าน แล้วมี Market Cap ตลาดอยู่ที่ประมาณสัก สามสี่สิบ ล้านล้านเหรียญเนี่ย สามสิบ กว่าล้านล้านเหรียญเนี่ย หุ้นจีนจะดีกว่าไหม เพราะหุ้นจีนเนี่ย จี ดี พี ก็เป็นรองอเมริกาไม่ได้เยอะนะครับ แล้วพอมองด้วยรันเวย์มองด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จีนน่าจะไปได้ไกล แต่ว่า Market Cap เนี่ยยังเล็กกว่าเยอะเลย พอดูในแง่ของ พี อี เนี่ย พี อี หุ้นจีนเนี่ยก็ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่ง ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันก็คิดง่ายๆเนาะ อนาคตก็ดูจะไปไกลกว่า พี อี ก็ดูจะต่ำกว่านะครับ แล้วก็ประเทศจีนก็เป็นประเทศที่ ผมก็เคยไปเรียนที่ประเทศจีนแล้วผมก็รู้สึกชอบผมชอบหลายๆอย่างที่พอย้อนกลับมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยความเป็นจีนมันเจ๋งเว้ยไม่ได้ชอบเพราะตอนอยู่ที่เมืองจีนนะครับผมเนี่ยตอนอยู่เมืองจีนผมผมเป็นคนไม่รักเมืองจีนเลยนะครับผมด่าทุกวันผมไม่ได้ happy ไม่ได้มีความสุขแต่ว่า สิ่งที่ทำให้ชื่นชมและรู้สึกว่าอยากไปลงทุนเมืองจีนเนี่ยมันเกิดจากว่าทุกๆเช้าเวลาผมขี่จักรยานไปโรงเรียนเนี่ยมันก็จะมีไอ้รายการประกาศไม่รู้เขาทำด้วยระบบอะไรนะครับมันเหมือนโทรโข่งแต่ติดไปทั้งเมืองกวางเจาเลยนะครับ จะร้องเพลงอของประจำพรรคคอมมิวนิสต์ไปแล้วก็เริ่มคล้ายๆเล่านโยบายนะครับว่าเดี๋ยวเราจะทำอย่างงู้นอย่างนี้เราจะเป็นที่หนึ่งของโลกอะไรแบบนี้นะครับผมก็ฟังทุกวันจนผมจำได้ทั้งนั้นที่มันภาษาจีนที่ฟังยากก็ฟังมั่งถามเขามั่งอะไรเงี้ยฟังอยู่สองปีครึ่งนะครับก็พอรู้ว่าเขาจะทำอะไร ตอนนั้นที่ฟังเนี่ย มันเหมือนเราเห็นบริษัทสักบริษัทหนึ่งที่มันห่วยมากๆบริษัทที่แบบ พนักงานก็ดูจนๆผู้บริหารก็ดูไม่เก่งประเทศก็ดูยากจนโรงงานดูเก่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับแต่เขาบอกเขาจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกสมมติตอนนั้นผมฟังเสร็จผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยบ้าเป็นไปไม่ได้หรอกใจเราคิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกขายฝันแหละขายฝันแบบแอมเวย์นะฮะคือทุกคนมันคงแบบมันก็ผูกไปเรื่อยๆผมก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรเงี้ยนะครับ ปุ๊บ พอผ่านผ่านเวลามาปุ๊บผมก็เริ่มเห็นสิ่งที่เขาพูดออกมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำได้เว้ย มันทำได้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจนวันนี้ ผมกลับไปจีนอีกครั้งหนึ่งไม่น่าเชื่อนะครับญาติพี่น้องหรือคนรู้จักผมเนี่ยมีฐานะที่ดีมากดีจนผมคิดไม่ถึงเช่น พี่พี่สาวผมเนี่ยเคยทำงานเป็นโอเปอเรเตอร์ที่บริษัทแห่งหนึ่งโรงแรมแห่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เงินเดือนผมจำไม่ผิดสักพันเจ็ดร้อยบาทอะไรเงี้ยน้อยมากนะครับสามร้อยหยวนแล้วก็ได้ขึ้นเป็นสี่ร้อยห้าร้อยหยวนคือน้อยน้อยมากๆ แต่ปัจจุบันแบบ สามีเขาขับ บี เอ็ม ภรรยาขับ Audi อะไรเงี้ยผมรู้สึกเฮ้ยแม่งมันแปลกเว้ยมันมาได้ไงวะเริ่มเชื่อเริ่มฟังเริ่มกลับยังติดต่อกับคนที่นู่นอยู่เริ่มเชื่อว่าเฮ้ยเขาจะไปได้ไกลกว่านี้แน่ๆพอเรามาดูแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่สิบสี่ใช่ไหม Dual Circulation มันยิ่งต่อยอดชัดเจนไปอีกว่าเฮ้ยต่อจากนี้เดี๋ยวปรับโครงสร้างครั้งนี้เสร็จเนี่ยมันวิ่งแน่ไอ้ปรับโครงสร้างครั้งนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะฮะแต่ถ้าใครเข้าไปทันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ดีในการลงทุนห้าปีสิบปีข้างหน้าของประเทศจีนคุณอาจจะมีหุ้น หุ้นใหญ่ๆที่ได้ผลตอบแทนสักหก ห้า หกเท่าอะไรเงี้ยหุ้นตัวเล็กๆเนี่ยผลตอบแทนเป็นสิบ ยี่สิบหรือร้อยเท่าเนี่ยอาจจะหาได้นะครับในประเทศจีนผมก็คิดแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนที่บอกตอนต้นว่าโอกาสในการลงทุนเนี่ยบางทีเราอาจจะมองเห็นเนาะแต่เมืองไทยมันไม่มีเช่น เห็นตามตาอยู่แหละว่าอีคอมเมิร์ซไทยมันโตเราเห็นแหละว่าภรรยาที่บ้านเราสั่งของออนไลน์มาเป็นยังไงครับทุกวันนะครับแกะกล่องกันไม่ทันเลยใช่ไหมครับแต่เราอยากได้หุ้นอีคอมเมิร์ซเราบอกให้เมืองไทยไม่มีว่ะเมืองไทยมีแต่เซ็นทรัลมีแต่ ซี อาร์ ซี ที่เขาบอกว่าเขาเป็นร้านแต่เดี๋ยวเขาจะไปทำ โอ ทู โอ online to offline นะให้เชื่อเขาว่าเดี๋ยวเขาจะทำได้ หรืออาจจะมีบริษัทบางบริษัทที่ adopt ตัวเองจากการขายธรรมดาเนี่ยไปขายออนไลน์ แต่จริงๆออนไลน์ก็ยังเป็นสัดส่วนที่เล็ก ไม่ว่าจะเป็นบริษัทขายมือถือ บริษัทขายเพชร บริษัทขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเหมือนว่า อ่ามันไม่ได้เต็มๆอ่ะมันเหมือนว่าเขาปรับปรุงประสิทธิภาพและทำให้ตัวเขาเองอ่ะอาจจะดีขึ้นจากการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย แต่มันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเราอยากได้อันเนี้ยเราเชื่อว่าธุรกิจแพลตฟอร์มนี้มันดีแน่ๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรืออย่างธุรกิจรถยนต์ใช้ไฟฟ้า เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าทุกๆคนก็เริ่มออกมาประกาศแล้วว่า เขาเรียก zero emission ใช่ไหมครับ ข้อตกลงปารีสอะไรสักอย่างว่าเฮ้ยเดี๋ยวรถไฟฟ้าปีนู้นปีนี้จะไม่มีขายละแม้แต่ประเทศ จีนหรืออเมริกาหรือ อินเดียเนี่ยก็ประกาศตรงกันว่าภายในปีตั้งแต่ประมาณสัก สองพันห้าสิบ ถึง สองพันหกสิบ เนี่ยทุกๆประเทศก็จะเริ่มปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเป็นศูนย์หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนก็ต้องมีแผนในการเพิ่มพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนต่างๆหรือว่าอาจจะไปทำรถไฟฟ้ามาวิ่งบนถนนเป็นสัดส่วนให้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีหุ้นเยอะแยะเลยที่ต่างประเทศแต่เมืองไทยไม่มีเมืองไทยเราก็อาจจะได้อ้อมๆอีกผลิตชิ้นส่วนนู่นนี่นั่นแต่ถ้าของต่างประเทศนี่มันจะเหมือนว่าโอ้มาเต็มๆเลยใช่ไหมครับอาลีบาบาอเมซอนหรือว่าเทสลานีโอเสี่ยวเผิงคุณสามารถจะเลือกซื้อได้เลยถ้าคุณชอบคุณไปวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์วิเคราะห์บริสินค้าและบริการแล้วเนี่ยว่าเฮ้ยมัน work เลย ก็สามารถจะเลือกซื้อได้อย่างประเด็นรถไฟฟ้าเนี่ยจริงๆผมไปดูก็มีมีมีหลาย issue ที่ ที่น่าสนใจนะครับว่าทำไมจีนถึงเร่งตัวแล้วก็พัฒนารถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาในรูปแบบนี้นะครับเพราะว่า อย่าง ถ้า ตอนนี้ตลาดรถยนต์ใหญ่ที่สุดในโลกก็เป็นประเทศจีนละประเทศจีนนี่ขายอยู่ปีละยี่สิบ ยี่สิบกว่าล้านคันยี่สิบ ปลายๆสหรัฐนี่ก็สิบปลายๆประมาณเกือบเกือบยี่สิบครับอาจจะมองอย่างนี้อาจจะบอกว่าจีนใหญ่กว่าสหรัฐประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณมองว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีจำนวนประชากรทั้งหมดประมาณสามร้อยสามสิบล้านคน แล้วมีรถยนต์ จำนวนรถยนต์ในสหรัฐเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบหกล้านคันประมาณคร่าวๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันมีรถเยอะขนาดนี้ได้ยังไงที่สหรัฐอเมริกานะครับเหมือนจะประมาณเกือบๆแบบเอ่อเขาเรียกไงเกือบจะคนละคันแล้วอ่ะมันขาดอีกนิดหน่อยนะครับแต่ประเทศจีนเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนเนี่ยจริงๆมันมีจำนวนรถยนต์เนี่ยอยู่แค่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกว่าล้านคันเหมือนกันพอๆกันเลยพอๆกับสหรัฐเลยครับเพราะฉะนั้นจริงๆเวลามองว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเนี่ยโอ้โหยังมีรถยนต์อยู่สองร้อยกว่าล้านคนคืออาจจะสัก ห้าหก คนมีรถหนึ่งคันเนี่ยจริงๆมันยังพอเห็นรูมว่ามันน่าจะเติบโตหรือมันน่าจะขยับเขยื้อนต่อไปได้อีกเยอะอะไรเงี้ยนะครับคล้ายๆแบบนี้อ่ะเราก็อาจจะสนใจ issue อย่างนี้ก็จะไปเจาะลึกอย่างหุ้น เทสลานี่เข้าใจว่าปีที่แล้วถ้าใครมีไว้เนี่ยก็ น่าจะทำให้เป็นหุ้นเปลี่ยนชีวิตทำให้พอร์ตเติบโตได้เยอะหรือผมเคยฟังพี่ๆไทย วี ไอ นะครับที่เขาไป เที่ยวประเทศจีนนะครับไปเที่ยวประเทศจีนแล้วเขาก็พาไปชมรถยนต์ไฟฟ้า นีโอ ตอนนั้น นีโอ อยู่ประมาณสักมันลงมาเนาะจากสิบเหรียญลงมาเหลือสักเหรียญสองเหรียญหรือยังไงก็ไม่รู้นะฮะอยู่ๆวิ่งขึ้นมาจากเหรียญสองเหรียญเนี่ยวิ่งขึ้นมาหกสิบเหรียญในในปีครึ่งหรือปีกว่าๆอะไรแบบนี้มันทำให้มันมีโอกาสในการเปลี่ยนชีวิตเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเรามองติงถูกเพราะเราผู้ชายใช่ไหมครับถ้าผู้ชายที่ไม่ใช่แบบผมแล้วกัน ผู้ชายแบบที่มันคูลๆชิคๆอ่ะ อย่างอ่าดูบอลกลางคืนจิบไวน์อะไรเงี้ยเขาก็จะมีความรู้เรื่องรถยนต์ดีเขาจะรู้รถอันนี้มารถอันนี้ไม่มาผมเคยคุยกับพี่ๆน้องๆบางคนเนี่ยทึ่งเลยนะครับแบบเฮ้ยมันรู้ขนาดนี้ได้ไงวะมันคาดการณ์ได้เลยว่าแบบนี้ออกมาขายดีแน่แบบนี้ออกมาขายไม่ดีอะไรเงี้ยเขาจะมีเซนส์ทางเรื่องรถยนต์ดีแต่ผมอะผมไปดูเสร็จผมไม่ค่อยรู้เรื่องผมก็ซื้อ โตโยต้า ซื้อ Honda ซื้อ บี เอ็ม ซื้อยี่ห้อที่เราคุ้นเคยซื้อที่ยี่ห้อที่เรารู้จักผมแทบจะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถยนต์มากนักยกเว้นไปอ่านรายงานประจำปีไปดูในคลิปวิดีโอแต่เราก็ได้แต่ฟังอ่ะพอฟังเสร็จเราไม่ได้รู้จริงๆเนี่ยทุกครั้งที่ฟังเราก็เกิดความสับสนเกิดความไม่แน่ใจตลอดเวลาเฮ้ยมันใช่ป่าวะอะไรเงี้ยนะครับ หรือหุ้นวัคซีนเห็นไหมครับปีนี้เป็นไงครับ นอกจากรัฐบาลเราจะซื้อวัคซีนมาเยอะแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าทุกๆคนทุกๆประเทศเนี่ย แย่งชิงวัคซีนกันมาเยอะนะครับใครๆก็อยากได้วัคซีนแล้วก็มีวัคซีนหลายยี่ห้อนะครับโดยเฉพาะยี่ห้อที่ประสบความสำเร็จหรือคนต้องการมากที่สุดเนี่ยก็อาจจะเป็นยี่ห้อโมเดอร์นาใช่ไหมครับ